แบบสมัยก่อนพี่ชอบอะไรมากสุดกับพี่มีแบบถ่ายแบบ
อ่ะฮะ
เดินแบบเล่นโฆษณาร้องเพลง
อ่า อ่า
ก่อนเล่นละครพี่ชอบอะไรมากสุด
ถ้าตอนนู้นเลยก็น่าจะเป็นนางแบบ เพราะว่ามันเป็นอาชีพแรกที่เราเข้าวงการมา
ครับ
เราก็รู้สึกว่าแบบว่าเออเดินแบบมันสวย
ครับ
มันได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆ แล้วก็ได้เจอรุ่นพี่เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนก็แซ่บๆทั้งนั้นเลย
อืม ครับ
ยุคนั้นคือแซ่บมากทุกคน
ครับ ยุคนั้นที่พี่มองว่าเป็นแบบว่าตัวแม่เดินแบบในยุคพี่คือใครพี่บี
แน่นอนก็ต้องพี่เกดพี่เกดพี่ซินดี้ พี่พิมพ์ซอนยา
อ๋อแสดงว่าสามคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นแบบไอดอลของนางแบบทุกคน
เรารู้สึกว่าเขาสวยมากอะ
ครับ
เออสำหรับเราเขาแบบว่าโอ้โหตอนเขาซ้อมกันบนเวทีแล้วเรานั่งอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยแล้วก็ดูเขาเดินแล้วก็รู้สึกแบบนี่มันนางฟ้าชัดๆเลยอย่างเงี้ย feel นั้นเลยอะเออเขาเป็นไอดอลของเรานะแต่ว่ามาเจอกันในรายการ
อืม อ่า เออ ครับ
The Face ก็คือเหมือนแบบ
The Face เกรงใจเขาไหมพี่แรก
คิดในใจเลยว่าจะด่าเขายังไง
ๆ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไม่กล้าด่าเข้าใจป่ะเพราะว่าเราชอบเขามาก
เพราะเขาเป็นไอดอลเรา อ่า
เขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราชอบเขามากแต่ว่าหลังๆเราจะเริ่มบอกพี่เกดพี่เกดเป็นไอดอลของหนูนะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอในรายการปุ๊บเราต้องด่าเขาอะแรกๆมันก็เกรงมากเลย
ครับ อ่า ด่ากันจริงไหมพี่
ด่ากันจริง
เหรอ
ด่ากันจริงเลย
ไม่มีโกรธกันบ้างเหรอ
ไม่โกรธเพราะว่าตกลงกันอะว่าแบบว่าเออพูดไปเลยนะไม่ต้องกักอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เออเขาสู้อะ
แล้วพอคัดปุ๊บไม่แบบเฮ้ยพี่มีในใจอะไรกับหนูป่ะมีป่ะ
ไม่มีนะไม่มีส่วนใหญ่ถ้ารู้สึกอย่างบีทะเลาะกับคริสใช่ไหมแล้วบีรู้สึกว่าแบบโหคริสเขาแบบเสียใจร้องไห้มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่คริสเขาร้องไห้หนักมากอะ
ครับ
บีก็ไปขอโทษเขาเลยว่าแบบว่าเอ้ยขอโทษนะที่ว่าแรงไปอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำงานลืมไปแหละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ่า แล้วจริงๆพี่เป็นคนดุไหมพี่บีเพราะว่าผมก็
รู้สึกดุไหม
ดูในรายการถ้าในรายการดูดุ
อ่ะ
ถ้าวันนี้ดูไม่ดุแต่ว่าถ้าดู The Face อะจะดุพี่ใจดำเยอะเหมือนกันนะผมว่า
ฮะจริงเหรอ
ช็อตใจดำอะช็อตไล่คนออกอะเขาขอโอกาสแล้วอะแต่ยังไล่เขาอะช็อตใจดำอะมีนะมีถ้าในรายการดูดุ
เราว่าแบบว่า <laughs> ไม่ตัวจริงไม่ดุเลยจริงๆเป็นคนนิ่งมากเป็นคนแบบชิลมาก
แต่เป็น เมนเทอร์อย่างนี้มันต้องแบบหนักแน่นไหมพี่แบบห้ามสงสารอะไรปะมีสงสารมาแบบ
สงสารนะจริงๆสงสารตลอดเลยถ้าเกิดได้ดูตอนที่คัดครั้งแรกที่ไปแล้วคัดคนออกอะ
อืม
ร้องไห้นี่คือร้องไห้จริงๆเพราะว่ามันแบบ
อืม
มันทั้งโกรธก็โกรธที่แบบน้องเขาทำแบบนี้แต่ว่าก็เสียใจแล้วก็สะเทือนใจที่ต้องคัดเขาออกอะไรเงี้ยแล้วพี่เกดก็เดินมาบอกไม่เป็นไรนะครั้งแรกมันก็เป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวก็ทำใจได้อันนี้คือเรื่องจริงนะ
อืม ครับ อ่า อืม
เออเขาเข้ามาพูดอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเป็นช็อตที่เจสซี่บอกว่าพี่เกดเขาไปขอโทษเขาทำไมจริงๆแล้วพี่เกดบอกมาปลอบว่าแบบไม่เป็นไรบีพี่เข้าใจนี่มันเป็นครั้งแรกในการคัดเด็กออกเดี๋ยวก็จะทำใจได้
อ่า อ่า โอ้ยมันว่ะแต่ว่าลูกเขาสวยๆเยอะ
สวยแน่นอนเลือกคนสวย <laughs> ใช่ชอบใครสุด
เนอะลูกพี่อะ สวยๆเยอะมาก ชอบเยอะลิลลี่ก็ชอบเริ่มโตเป็นสาวแล้ว
<laughs> เดี๋ยวชอบแบบไหน
เพราะไม่เพราะตอนนั้นเด็กอยู่ไงตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวแล้ว
<laughs> สวยเนาะเห็นไหม
อ่ะสวยเลยสวยเลยอะ
เห็นไหมเนี่ยเห็นแวว
เออ
ว่าโตขึ้นมาสวยแน่นอน
ลูกพี่ที่พี่แบบรักๆมันมีใครบ้างพี่บี
ก็รักหมดนะส่วนใหญ่ก็คือติดต่อกันหมดนะคะ
ใน The Face ครับ
ติช่าก็ยังคุยกันอยู่
อ่า
ลิลลี่ก็คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแก๊งแบบซีซั่น3ก็คุยกับแก๊งทับทิมสกายเทียอะไรพวกนี้ก็ยังคุยกันอยู่
อืม อ่า ครับ แต่ตอนนั้น The Face ดังมากนะพี่เนาะดังแบบ
ดัง
ดังมากเลย
ชอบใครสุดนอกจากลิลลี่
ถ้า คือลิลลี่เพิ่งมาชอบตอนโตเพราะว่าโตเป็นสาวก็เลยรู้สึกว่าสวยแต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ชอบอะ
ใช่
ชอบกวางเพราะว่าเป็นไทป์ผู้ชายนะพี่
อ่ะอ๋อ
ผมว่าชอบกวาง
โอเค โอ้โหงั้นตอนนั้นด่าว่าบ้านนี่ผู้ชายคงเกลียดทั้งประเทศเลย
ใช่ใช่ตอนนั้นกวางผู้ชายชอบผู้ชายชอบเยอะมาก
ที่ด่าว่าบ้าน ฮะ
แต่ว่าตีช่าก็ชอบเพราะรู้สึกว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆตอนนั้นอะจีน่าก็ชอบ
อ่ะ อ่ะ
เพราะเป็นเพื่อนกันไง
เป็นแฟนกันหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นแฟนเพื่อนกัน
จีบหรือเปล่า
ไม่เคยจีบเพื่อนกันเพื่อนกัน
<laughs> ชอบ mentor คนไหนสุดเอาทั้งหมดเลยนะ
เอาความจริงนะถ้าแบบพี่ผมชอบ
อ่ะ
เพราะพี่แบบสวยแล้วก็แบบ
ดูแรง
สวยสวยดูแบบคุณนางแบบชอบ
อ๋อ
ถ้าพี่เกดก็ชอบแต่ไม่ได้ชอบเป็นแบบผู้ชายชอบผู้หญิงอะ
อ่า
ชอบเขาเป็นนางแบบอะ
เป็นตัวแม่
มีพี่เกดแล้วก็
ซิลิต้า
พี่สิริต้าก็ชอบสมัยดู999ไงชอบทุกคนนะผม
<laughs>